5 เทคนิคเพิ่มเกรด 4 ให้สำเร็จในเวลาอันสั้น สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการศึกษาในอนาคตค่ะ แน่นอนว่าใครๆ ก็อยากเรียนให้ได้เกรด 4 กันทั้งนั้น นอกจากที่จะรู้สึกภูมิใจแล้ว ยังเพิ่มโอกาสทางการศึกษาอื่นๆด้วยค่ะ เช่นน้องๆ สามารถนำไปยื่นสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ หรือว่ายื่นขอทุนได้ และเกรดที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นการตอบสนองกับความพยายาม ความตั้งใจ การลงแรงลงใจของเรานะคะ ไปกับการเรียนอีกด้วย น้องๆ อาจจะกำลังมองหาเทคนิคที่จะช่วยเพิ่มเกรดให้ได้ตามผลลัพธ์ที่เราต้องการสำหรับน้องที่อยากอัปเกรดตัวเองในระยะเวลาอันสั้นต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ 1. วางแผนการเรียนให้มีประสิทธิภาพ ถ้าน้องอยากวางแผนการเรียนให้มีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการสำรวจตัวเอง วิชาไหนที่เราทำได้มั่นใจว่าเราเอาอยู่ และวิชาไหนนะคะที่ต้องฮึดสู้หน่อย จุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร อาจจะประเมินจากเกรดในแต่ละวิชา และวิเคราะห์ดูนะคะว่าวิชาไหนที่เราต้องเร่งพัฒนาเป็นพิเศษ หลังจากนั้นกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ ว่าเราต้องการเพิ่มเกรดในวิชาไหน เพิ่มเท่าไหร่บ้าง วางแผนจัดการตารางเรียนนะคะสำหรับการเรียนการทบทวนหนังสือแล้วก็การทำการบ้าน โดยอย่าลืมเน้นวิชาที่ต้องพัฒนาเป็นพิเศษด้วยนะคะ พี่ขอแนะนำวิธีการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal ซึ่งง่ายแล้วก็ได้ผลดีด้วยค่ะ S นะคะหรือว่า Specific ก็คือการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะตัวนะคะ ชัดเจนแล้วก็เจาะจง M หรือว่า measurable ต้องเป็นเป้าหมายที่สามารถวัดได้ อาจจะวัดผ่านเกรดหรือว่าคะแนนสอบ A achievable เป็นเป้าหมายที่สำเร็จได้จริงนะคะทำได้จริง เกิดผลได้จริง อิงจากความสามารถตามจริงของเรานะคะ แล้วก็ในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสม R relevant เป็นเป้าหมายที่สมเหตุสมผลค่ะ และ T นะคะ หรือว่า time bound เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยจะต้องอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสม เช่น ต้องการเพิ่มเกรดในวิชาคณิตศาสตร์จากเกรด 3 เป็นเกรด 4 ภายในเทอมนี้ โดยกำหนดว่าเราจะตั้งคะแนนสอบมิดเทอมเอาไว้ 80% ขึ้นไป ซึ่งจะได้ผลก็ต่อเมื่อเราอ่านหนังสือเป็นประจำสัปดาห์ละ 3-4 วันทำแบบฝึกหัด 5 ข้อต่อวัน แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มติวหนังสือกับเพื่อนค่ะ 2. หาแนวทางการเรียนที่ใช่ แต่ละคนมี learning style ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่น้องๆทุกคนจะต้องทำเหมือนกันนะคะ ก็คือการตั้งใจเรียนในห้องเรียน ฟังคำอธิบายของครู แล้วก็คอยจดบันทึกเนื้อหาสำคัญ หากมีข้อสงสัยก็อย่าลืมถามให้แน่ใจนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนกับทำโจทย์บ่อยๆด้วยค่ะ น้องๆอาจจะใช้สื่อการเรียนรู้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เช่นการเรียนในแพลตฟอร์มออนไลน์ การดูคลิปวิดีโออธิบายเนื้อหาที่เรายังมีข้อสงสัย อ่านหนังสือเพิ่มความรู้นะคะ หรือว่าเรียนพิเศษค่ะ 3. ฝึกทำข้อสอบสม่ำเสมอ ปกติการเก็บเกรดจะแบ่งน้ำหนักคะแนนออกเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะมีสัดส่วนของคะแนนจิตพิสัย คะแนนเก็บที่ได้จากการสอบย่อย การส่งการบ้าน การทำงานกลุ่ม และคะแนนสอบกลางภาคหรือว่าปลายภาคค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆเป็นคนที่มีคะแนนเก็บแล้วก็คะแนนจิตพิสัยดีแล้ว แต่มักจะไปเสียให้กับคะแนนสอบ พี่แนะนำให้น้องๆฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆทำแบบฝึกหัดเยอะๆค่ะ เพื่อให้คุ้นเคยกับรูปแบบข้อสอบ และอย่าลืม จับเวลานะคะให้เหมือนกับเวลาสอบจริงด้วยนะคะ จะได้ลดความตื่นเต้นในการทำข้อสอบจริงค่ะ ที่สำคัญเมื่อเราฝึกฝนทำโจทย์หรือว่าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เราก็จะต้องตรวจแล้วก็ทำความเข้าใจในข้อที่เราทำผิดด้วยนะคะ วิเคราะห์ว่าคะแนนที่เสียไปเนี่ยมาจากการไม่เข้าใจในเนื้อหา หรือว่าความประมาทของเราเองค่ะ 4. การบ้าน งานกลุ่มห้ามทิ้ง อย่างที่บอกไปค่ะว่าเกรดเนี่ยมักจะแบ่งสัดส่วนเป็นคะแนนเก็บ คะแนนจิตพิสัย แล้วก็คะแนนสอบ เพราะฉะนั้นน้องๆห้ามทิ้งนะคะ ในส่วนของคะแนนเก็บเด็ดขาดเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มักจะเยอะด้วย การบ้านหรืองานต่างๆที่ครูมอบหมายก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะคะ เพราะถือเป็นตัวช่วยเพิ่มเกรดให้กับเรา เป็นคะแนนเก็บที่สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ น้องๆต้องมีความรับผิดชอบ แบ่งเวลาให้กับการเรียน การทบทวนหนังสือ แล้วก็การพักผ่อนด้วยนะคะ 5. ขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ แน่นอนว่าการพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวถือว่าเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ต้องการที่จะสอบถาม อยากที่จะทำความเข้าใจเนื้อหาเพิ่มเติม อย่าลืมปรึกษาคุณครูนะคะ ถ้าหากต้องการปรับพื้นฐานความรู้ เสริมสร้างความเข้าใจหรือว่าทักษะในบางเรื่องเพิ่มเติม ก็อยากให้พิจารณาการเรียนพิเศษดูค่ะ และการศึกษาและแบ่งความรู้กับเพื่อนร่วมชั้นเอง ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาความรู้ให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งช่องทางการขอความช่วยเหลือเองก็มีหลากหลายค่ะ เช่น ปรึกษาครูผู้สอน พูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้น ถามในกลุ่มเรียนออนไลน์ ถามในเว็บบอร์ดหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้น้องเข้าใจเนื้อหาอย่างถูกต้องและครบถ้วนที่สุดนะคะ นอกจากนี้การเพิ่มเกรดอาจจะทำให้น้องๆรู้สึกเครียดหรือว่ากังวลได้ พี่ขอแนะนำให้น้องๆสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีและเหมาะกับตัวเองค่ะ ใครชอบเรียนเงียบๆก็ลองอ่านหนังสือที่ห้องของตัวเองดูนะคะ ส่วนใครที่รู้สึก active เมื่อเจอกับผู้คน อาจจะเลือกอ่านหนังสือตามคาเฟ่ห้องสมุดสาธารณะ หรือว่านัดเพื่อนๆมาติวร่วมกันก็ได้ค่ะ พยายามสร้างแรงจูงใจผ่านเป้าหมายที่ท้าทายของตัวเองนะคะ และอย่าลืมให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามเป้าหมายได้สำเร็จด้วยค่ะสำหรับน้องๆและผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษอยู่ ตอนนี้ทางสถาบัน Uniprep Tutor เปิดคอร์สสอนสดตัวต่อตัว ทุกวิชา ทุกระดับชั้นตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 สามารถออกแบบการเรียนตามบุคคลได้ ไม่ว่าจะติวปูพื้นฐาน ทบทวนเนื้อหา หรือว่าเพิ่มเกรดในห้องเรียน ที่สำคัญทางสถาบันของเรามีโค้ชส่วนตัวที่จะคอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด วางแผนการเรียนให้ทุกขั้นตอน ช่วยวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็ง เพื่อปรับแผนการเรียนเฉพาะบุคคลค่ะ น้องๆ จะได้รับการอัปเดตข้อมูลทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นค่าย หรือว่าคะแนนสอบที่ต้องใช้สอบเข้า คอยนำเสนอข้อมูลที่หลากหลาย และพร้อมตอบทุกคำถามที่น้องๆสงสัยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยประเมินโอกาสในการสอบติดมหาวิทยาลัย และช่วยวางแผนการสอบเข้าตั้งแต่รอบ 1 จนถึงรอบ 4 เลยค่ะ สมัครวันนี้มีโปรโมชั่น คอร์สเรียนเริ่มต้นที่ 24 ชั่วโมง ในราคาเพียง 7,560 บาท หรือถ้าสนใจอยากมีโค้ชส่วนตัวคอยช่วยวางแผนการเรียนให้กับน้องๆ ก็สามารถแอดไลน์มาปรึกษาก่อนได้ที่ Line @unipreptutor นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย